Secret Agent สายลับ เขาคือชายหนุ่มปริศนาที่ชอบทำตัวลึกลับ แอบซุ่มสังเกตการณ์อยู่ในซีรีส์ Skibidi Toilet ในหลาย ๆ ตอนที่ผ่านมา ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเขาเป็นใครมาจากไหน และมีวัตถุประสงค์อะไรในการเฝ้ามองดูเหตุการณ์ต่าง ๆ ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขามาดีหรือมาร้าย หรืออยู่ฝ่ายไหนกันแน่ บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า เขามีตัวตนอยู่ มีผู้สังเกตและค้นพบว่า Secret Agent ได้ปรากฏตัวอยู่ใน Skibidi Toilet มาแล้วถึง 8 ตอน ได้แก่ตอนที่ 45 46 47 48 52 55 56 และตอนที่ 57 Secret Agent มักซ่อนตัวอยู่อย่างลึกลับ มีเพียงตอนที่ 47 เท่านั้น ที่สามารถเห็นใบหน้าของเขาได้อย่างชัดเจนที่สุด เขาปรากฏตัวออกมาในช่วงท้ายๆของตอน ในขณะที่ตากล้องของเราถูก G-Man ยิงและเสียหายอย่างหนัก Secret Agent ในชุดสูทสวมแว่นกันแดดสีส้ม ได้ยื่นมือและโผล่หน้าเข้ามา ก่อนที่ภาพจะถูกตัดหายไป ย้อนกลับไปในการปรากฏตัวของเขาก่อนหน้านั้น ในตอนที่ 45 ถ้าสังเกตดีๆในช่วงต้นคลิป เราจะเห็น Secret Agent ในวินาทีที่2ถึง4เขาได้แอบซ่อนตัวอยู่ภายในตึกแห่งหนึ่ง เขายืนนิ่งๆ มองดูเหตุการณ์อยู่ เราสามารถมองเห็นได้ในบ้านผ่านหน้าต่างกระจกในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งถ้าไม่สังเกตให้ดีก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นเลย ตอนที่ 46 วินาทีที่ 9 เป็นต้นไป ในฉากที่เป็นการต่อสู้ของไททันซีนีมาแมนกับ Vacuum Skibidi Secret Agent ได้ปรากฏตัวอยู่ใต้ต้นสนด้วยอาการยืนสงบนิ่งเฉย พิงต้นไม้อยู่อย่างสบายใจ ภาพที่ตัดแกว่งไปแกว่งมาทำให้สังเกตได้ยากมาก ซึ่งมีน้อยคนที่จะเห็นเขาอยู่ที่นั่น ถ้าอยากเห็นชัดเจนมากขึ้น ต้องเปิดความเร็วคลิปให้เป็นแบบ slow motion ในตอนที่ 48 วินาทีที่ 16 ในช่วงชุลมุน ขณะที่ตัวละครกำลังยิงปืน Electromagnetic ปรสิต Receptor ใส่ Cameraman ที่ติดเชื้อถูกควบคุมจิตใจ หากสังเกตดีๆ ทางด้านขวามือภายในอาคารกระจกด้านข้าง เราจะสามารถมองเห็น Secret Agent แอบยืนมองอยู่ข้างในตึกนั้น ในตอนที่ 52 วินาทีที่ 14 ขณะที่การต่อสู้บนฟากฟ้ากำลังเข้มข้น เฮลิคอปเตอร์ของทั้งสองฝ่ายกำลังเข้าสู่สนามรบ ท่ามกลางกลุ่มควันและเปลวไฟที่มืดมน ให้ลองสังเกตบริเวณมุมล่างด้านขวา Secret Agent ได้ยืนเฝ้ามองดูอยู่บนหลังคาปั๊มน้ำมัน ตอนเฮลิคอปเตอร์กำลังจะลงจอด ในตอนที่ 55 วินาทีที่ 3 ในขณะที่กองกำลังของ Cameraman กำลังยกทัพเข้าไปต่อสู้ ท่ามกลางซากตึกที่ปลักหักพัง หากเราสังเกตดีๆ ทางด้านมุมบน ด้านขวามือ เราจะเห็นบุคคลคนหนึ่ง ยืนอยู่ภายในตึกนั้น เขาคือ Secret Agent ที่กำลังยืนมองและเก็บข้อมูลการต่อสู้อย่างลับๆคนเดียว ในตอนที่ 56 วินาทีที่ 9 ขณะที่ทีวีแมนได้สังหาร Skibidi 2ตัว ด้วยอาวุธแหลมที่ข้อมือของเขา หากเรามองไปที่ซากรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ด้านขวามือ เราจะสามารถมองเห็น Secret Agent สวมสูทใส่แว่นสีส้ม นั่งหลบนิ่ง ๆ อยู่ในซากรถคันนั้น แต่เนื่องจากกล้องตัดภาพไปไวมาก จึงต้องสังเกตให้ดีๆ หรือเปิดโหมด slow motion ใน YouTube จึงจะมองเห็นได้ และในตอนที่ 57 part 1 วินาทีที่ 18 ระหว่างศึกสู้รบของ Titan Cameraman กับ Titan Speakerman เมื่อ Titan Cameraman ลอยปรากฏตัวออกมา ให้ลองสังเกตที่ทางด้านขวามือ บนยอดตึกสีส้มแดง เราจะมองเห็น Secret Agent ยืนโดดเด่นอยู่บนนั้น เฝ้ามองการต่อสู้อยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่จะหายตัวไป ในตอนนี้ข้อมูลเกี่ยวกับสายลับ Secret Agent ยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ มีแต่ทฤษฎีความเป็นไปได้ต่างๆ ที่คนสันนิษฐานกันขึ้นมาอย่างเช่น บางทฤษฎีก็บอกว่าเขาอาจเป็นบุคคลสำคัญ ระดับหัวหน้ากลุ่มพันธมิตร หรือ The Alliance ที่คอยมาดูเหตุการณ์การต่อสู้มาเก็บข้อมูล หรือบางทีอาจกำลังมาคอยควบคุมไททันให้ต่อสู้กับศัตรูก็เป็นได้ หรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็บอกว่า Secret Agent อาจเป็นคนคนเดียวกับชายปริศนาที่พยายามฆ่าตัวตาย ใน Skibidi Toilet Secret Episode ที่เราได้เคยทำคลิปให้ชมแล้ว หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ ทฤษฎีนี้เชื่อว่าเขาเป็นชายที่รอดชีวิต และอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบัน ที่โลกล่มสลายกลายเป็นยุคของเหล่า Skibidi และ Cameraman เขาอาจจะมีบทบาทสำคัญในตอนต่อๆไปในซีรีส์นี้ หรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็บอกว่า ความจริงแล้วตัวละครนี้อาจเป็นเพียงแค่ตัวละครที่ใส่มาเล่นๆ หรือเป็นการที่ DaFuq Boom ผู้ทำคลิปอยากใส่ตัวเองลงไปในคลิป เขาอาจเพียงแค่ใส่ตัวเองเข้ามาในงานของเขา เพื่อเป็น Easter egg แค่นั้นเอง ซึ่งในตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทฤษฎีไหนจะถูกต้อง เราคงต้องคอยติดตามดูกันต่อไป และเพื่อนๆคิดว่า Secret Agent คือใคร และเป็นไปตามทฤษฎีไหน ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย DaFuq Boom ผู้ให้กำเนิด Skibidi Toilet DaFuq Boom มีชื่อจริงว่าอเล็กเซ่ เกราซิมอฟ เป็นที่รู้จักกันทางโลกออนไลน์ในชื่อ DaFuq Boom หรือที่มีชื่อเรียกนามแฝงว่าบลูเก เป็นผู้สร้าง Skibidi Toilet และเหล่าบรรดา Cameraman Speakerman และ TV Man ซึ่งเป็นตัวเอกของซีรีส์ต่อสู้กับ Skibidi Toilet ซึ่งเป็นวายร้ายของซีรีส์ ตอนนี้เขามีผู้ติดตาม 23.5 ล้านคน จำนวนวิดีโอ 223 รายการ ซึ่งในตอนนี้ช่องของเขากำลังเติบโตรวดเร็วอย่างมาก DaFuq Boom เกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน ปี 1998 และตอนนี้เขามีอายุ 25 ปี ประเทศที่เขาเกิดคือประเทศรัสเซีย แต่ปัจจุบันเขาอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา DaFuq Boom จบการศึกษาที่ People Friendship University of Russia ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศรัสเซีย ก่อนที่เขาจะโด่งดังจากการสร้าง Skibidi Toilet ย้อนไปเมื่อปี 2017 เขาได้สร้างแอนิเมชันจากโปรแกรม Source Filmmaker หรือ SFM ผู้สร้างภาพยนตร์ และได้ปล่อยเป็นคลิปแรกของเขา ซึ่งเป็นคลิปแอนิเมชันล้อเลียนที่มีตัวประกอบมาจากเกมต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น Grand Theft Auto San Andreas และ Garry's Mod พอปี 2021 เขาก็ผันตัวเองมาทำเพลง ใช้นามแฝงว่า Blue Gay แต่ไม่ค่อยได้รับความนิยม จึงกลับมาทำคลิป YouTube เหมือนเดิม จนในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2023 เขาได้ปล่อยคลิป Skibidi Toilet เป็นคลิปแรก ซึ่งเป็นคลิป short ซึ่งทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียว และตอนนี้เขาก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมากขึ้น จากซีรีส์ Skibidi Toilet ซึ่งปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามถึง 23 ล้านคนขึ้นไปแล้ว ปัจจุบันเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เติบโตเร็วที่สุด เรามาดูเรื่องราวการสร้างแอนิเมชันจากโปรแกรม Source Filmmaker หรือ SFM และได้ปล่อยเป็นคลิปแรกของเขากันก่อน ซึ่งเป็นคลิปแอนิเมชันล้อเลียนที่มีตัวประกอบมาจากเกมต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น Grand Theft Auto San Andreas และ Garry's Mod Big Smoke Order เป็นมีมจากวิดีโอเกม Grand Theft Auto San Andreas ในปี 2004 ซึ่งมักจะนำแสดงโดย Big Smoke ซึ่งในคลิปแอนิเมชันล้อเลียน จะมีนักเลงหนุ่มคราวเจซีจอห์นสันกลับมาบ้าน หลังจากห่างหายไป 5 ปี เพื่อสืบสวนคดีฆาตกรรมแม่ของเขา มีมมาจากภารกิจ Drive To ซึ่ง CJ ชอนสวิสจอห์นสัน พี่ชายของ CJ มาวิน Big Smoke แฮร์ริส และแลนไรเดอร์วินสัน เพื่อนอีกคนของพวกเขา ออกไปทานอาหารกันที่ร้าน Cluckin' Bell ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่าง Taco Bell และ KFC ทั้งแก๊งดึงหน้าต่างขึ้น แล้วให้ Big Smoke เป็นคนสั่งอาหารทั้งหมด และนี่คือทุกอย่างที่เขาสั่งเบอร์ 9 2 อันสำหรับ CJ และไรเดอร์ เบอร์ 9 ใหญ่สำหรับตัวเขาเอง เบอร์ 6 พร้อมน้ำจิ้มพิเศษสำหรับสวิต เบอร์ 7 เบอร์ 45 2 อัน 1 อันใส่ชีส และเอโซดาขนาดใหญ่สำหรับตัวเองทั้งหมด คำสั่งที่ซับซ้อนนี้กลายเป็นมีมในช่วงเวลานั้น DaFuq Boom ยังสร้างแอนิเมชัน SFM ที่นำแสดงโดยวูซี DaFuq Boom ชอบสร้างวิดีโอ ซึ่งมักมีฉากของผู้คนและช่วงการใช้ชีวิตของพวกเขา ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมักจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลย ตั้งแต่ภรรยาดมกลิ่นสามี และถามว่าเขาไปไหนมา ไปจนถึงผู้ชายเต้นรำขว้างระเบิดใส่เป้า และถือปืนไปที่ mails_07 เพื่อขอให้ซาตานทำทุกอย่างในโลกนี้ ไปจนถึงกระโดดโลดเต้นด้วยความหวาดกลัว นอกจากนี้ยังมีวิดีโอที่เรียกง่ายๆว่า DaFuq ซึ่งแสดงฉากแบบสุ่ม จากนั้นจึงรวมผู้คนและวัตถุเข้าด้วยกัน ในช่วงต้นปี 2023 ก่อนการผลิต Skibidi Toilet Episode ช่วงแรก เขายังคงผลิต DaFuq ในรูปแบบเนื้อหาสั้นตัวอย่างเช่น การได้ยินเสียงฝีเท้าขณะหลับ และเสียงแปลกๆ การพูดเกินจริงอย่างหนักในโรงยิม รวมถึงสถานการณ์สุ่มอื่นๆ ที่มีเพลงที่มีลิขสิทธิ์เป็น background และเขายังสร้างตัวละครที่เป็นตัวเอกชื่อว่า Mel_07 ซึ่งเป็นตัวนำเรื่องในฉากต่างๆของเขาในคลิป YouTube ที่ทำล้อเลียน Mel_07 เป็นเทพแห่ง beatbox ที่เอาชนะใครไม่ได้ เขามักจะขับรถและ beatbox ไปตามเพลงอย่างบ้าระห่ำเนื่องจากวิทยุในรถของเขาใช้งานไม่ได้ บรรทัดที่โด่งดังที่สุดของเขาคือ ใครต้องการมันต่อไป ในเนื้อหา Mel_07 ภาคล่าสุด Mel_09 ไปเยี่ยม Mel_07 เพียงเพื่อจะโยนออกจากตึกและพูดก่อนที่จะฆ่าเขา จากนั้น Mel_07 จะรักษาตัวและ teleport Mel_09 กลับไปที่ห้องทดลอง เพื่อให้ Mel_09 ต้องการความช่วยเหลือจากเขา เพื่อหยุดรูปแบบชั่วร้าย ขณะนี้ยังไม่ทราบว่า DaFuq Boom จะสานต่อซีรีส์ Multiverse of Beatbox ของเขาต่อหรือไม่ ซึ่งในขณะนี้เขากำลังยุ่งอยู่กับการผลิตเนื้อหา Skibidi Toilet ในขณะนี้เนื้อหาของคลิป Mel_07 ก็มียอดวิวมากกว่า 100 ล้านครั้งแล้ว ซึ่งเป็นผลงานที่เหลือเชื่อในตัวมันเอง ด้วยวิดีโอเต็มหน้าจอที่ได้รับความนิยมสูงสุด แต่สถิตินี้อาจไม่คงอยู่ตลอดไป เนื่องจาก Skibidi Toilet เวอร์ชั่นเต็มกำลังได้รับความนิยม และจะแซงหน้าสถิตินี้อย่างมากมาย ซึ่งในตอนนี้ผลงานที่เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมมากที่สุดของเขาคือ Skibidi Toilet เรื่องราวหลังสงครามอย่างต่อเนื่องระหว่าง Skibidi Toilet กับ Cameraman Speaker Man และ TV Man ที่เป็นพันธมิตรกัน และในตอนนี้ก็มีคนติดตามและกดไลค์มากกว่า 2-3 ล้านครั้งในแต่ละตอน ซึ่งปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามถึง 23 ล้านคนขึ้นไปแล้ว ปัจจุบันเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เติบโตเร็วที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวของ DaFuq Boom ผู้ให้กำเนิด Skibidi Toilet เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมว่า fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย